สวัสดีทุกคน ก่อนดูคลิปเนี่ยเราฝากอะไรอย่างหนึ่งสิ ฝากเข้าไปกด subscribe ช่องมิวดัปเปอร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม PjMok Channel วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของหอยคอเออหอคอยนะฮะ บางคนได้ยินเป็นหัวโกยหรือเปล่า ขอโทษทีครับคำหยาบนิดนึง เอาเป็นว่าจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย หอยคอนะฮะ เอ้ย หอคอย หอหอคอย เออ ถูกแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากในการสร้างหอคอยชมเมืองที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพด้วยความสูง สี่ร้อยห้าสิบเก้า เมตรเลย ซึ่งอาจจะติดอันดับ หนึ่งในสิบ หอคอยที่สูงสุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้ววันนี้นะฮะทางช่องจะมาจัดอันดับหอคอยที่สูงสุดในโลกนะฮะจำนวน สิบ หอคอยด้วยกัน จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูจากอันดับที่สิบกันเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่สิบนะฮะ หอคอยเจิ้งหยวนหรือว่าเชิงฉวน Tower มีความสูงประมาณ สามร้อยแปดสิบแปด เมตร ที่นี่นะฮะเป็นหอที่ส่งสัญญาณโทรทัศน์ รวมไปถึงศูนย์วัฒนธรรมและการศึกษาของเมืองอีกด้วย ซึ่งไอหอคอยที่ว่านี้นะฮะตั้งอยู่ที่ประเทศจีน ใครว่างก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวดูแล้วกันนะฮะ อันดับที่เก้านะฮะ Central Radio and ที วี Tower มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยห้า เมตร เป็นหอสื่อสารโทรคมนาคม และเป็นหอสังเกตการณ์ตั้งอยู่ที่เมืองกรุงปักกิ่งประเทศจีนอีกแล้วนะฮะ อืม มีเยอะจังเลยนะหอคอยเนี่ย อันดับที่แปดนะฮะ หอเชี่ยนชา มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้าจุดสอง เมตร เป็นหอกระจายสัญญาณวิทยุโทรทัศน์นะฮะ ตั้งอยู่ที่นครเทียนจิง ประเทศจีนอีกแล้วนะครับ โอ้โห เยอะจุง อันดับที่เจ็ดนะฮะ เค แอล Tower หรือว่ามานาร่ากัวลาลัมเปอร์นะฮะ มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร เป็นหอคอยที่ใช้ในการสื่อสารและรับส่งสัญญาณต่างๆมากมาย โดยหอคอยที่ว่านี้นะฮะตั้งอยู่ในเมืองกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย โดยภายในหอคอยนะฮะมีภัตตาคารหมุนรอบได้อีกด้วย อื้อหือไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาครับ คงจะแพงชิบหายเลยนะฮะ ซึ่งหอคอยที่ว่านี้นะฮะกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในประเทศมาเลเซียเลยก็ว่าได้นะครับอันดับที่หกนะฮะ Mirage Tower มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า เมตร โดยไอหอคอยที่ว่านี้นะฮะ ตั้งอยู่ที่กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่านนั่นเองนะฮะ อื้อหือ อันดับที่ห้านะฮะ Oriental Pearl Tower มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด เมตร หออันนี้นะฮะ เรียกอีกอย่างว่าหอไข่มุกตะวันออก เป็นหอส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์นะฮะ ตั้งอยู่ในย่านพูตง หรือว่าเขตเมืองใหม่ของนครเฮียงไซประเทศจีน ลักษณะเป็นแบบไข่มุก สิบเอ็ด ลูก แล้วก็มีสามเสา ด้านบนเป็นรูป เออ เอ๊ะ คล้ายๆอะไรวะ มีกลมๆ อยู่ข้างๆ ก็มีตรงกลางเป็นแท่งๆ อืม ไม่ใช่มั้ง เอาเป็นว่าดูจากรูปแล้วกันนะฮะ เท่ดี อันดับที่สี่นะฮะ Ostankino Tower มีความสูงอยู่ที่ ห้า ร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง เมตร อือหือเอาจุดหนึ่งมาทำแมวอะไรครับ ไอหอที่ว่านี้นะครับ เป็นหอส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์ ตั้งอยู่ในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นศูนย์รวมในการครบรอบ ห้าสิบ ปีของเหตุการณ์ปฏิวัติตุลาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด อีกด้วยนะฮะ อันดับที่สามนะฮะ ซี เอ็น Tower มีความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสามจุดสามสาม เมตรนะฮะ อืม จุดสามสามนะฮะ อ่านผิด เป็นหอคอยที่ใช้ในการสื่อสารและสังเกตการณ์ ตั้งอยู่ในย่านใจกลางเมืองของไจออโต โอ้โห รัฐออนแทรีโอนะฮะ ประเทศแคนาดา และหอคอยแห่งนี้นะฮะ ได้รับการจดบันทึกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความสูงที่สุดในโลกเป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปีเลย ก่อนที่ตึกลัดฟ้าเบสคาลิฟาจะมาแซงต่อหน้าต่อตาไปนะฮะ อือหือ เงือบไปแล้วมึง อันดับที่สองนะฮะ แคนตันทาวเวอร์ มีความสูงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ด เมตร เรียกอีกอย่างว่ากวางโจวทาวเวอร์ อ้าว คุ้นเลย เดาสิครับว่าประเทศอะไรมาดูกัน เป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์ของเมืองกวางโจวประเทศจีน โอ้โห มีเยอะจังเลยนะฮะประเทศนี้ และได้รับการสถาปนามว่าเป็นซูเปอร์โมเดล เป็นตึกที่มีสีม่วงลักษณะเว้าโค้ง สามารถวัดสัดส่วนที่แคบที่สุดได้ประมาณเส้นผ่านศูนย์กลางนะฮะ สามสิบ เมตรเลย อื้อหือ นี่ขนาดแคบนะครับ สามสิบ เมตร ถ้ากว้างมันจะขนาดไหนเนี่ย อันดับที่หนึ่งนะฮะ โตเกียวสกายทรี มีความสูงอยู่ที่ หกร้อยสามสิบสี่ เมตร เป็นหอกระจายคลื่นตั้งอยู่ที่เขตซูมิดะนะฮะ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น และเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ คนถามนะครับว่า เอ๊ะ แล้วหอคอยของเกาหลีใต้ไปไหน ตอนนี้อาจจะไปแข่งกับเกาหลีเหนืออยู่ก็ได้มั้งครับ อืม มึงสร้างกู กูสร้างมึง แบบนี้เป็นต้นนะฮะ และนี่นะฮะ คือ สิบ อันดับหอคอยที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยประเทศไทยเราจะเข้าไปติดอันดับกับเขาด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ใช่กดแชร์ หรือชอบมากๆฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้นะฮะ ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อืม รัวเลยมึง